ว้าย
ครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็จะได้เดินมาชมเขาสวนครัว ครัวหลังบ้านครับผม จะได้ปฏิบัติเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอีกตามเคยครับ ตอนนี้แม่กำลังตำพริกแกงอยู่ครับ นี่ครับตำพริกแกงใส่พริกแห้งครับ ตามวิถีพื้นบ้านมันเคยครับผม พริกแกงเพื่อจะเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ครับ แกงกะทิปลาดุก ใส่ใบชะพู กับใบยอผสมครับสองอย่างครับ ที่ได้มาหาเก็บยอดใบชะพูกันครับนี่ครับ นี่เอายอดงามๆเลยครับ โอ้ยอดงามๆมีใหญ่ครับนี่ นี่ช่อนี่ครับนี่ ยอดงามดีครับ นี่ มีเม็ดน้ำครับนี่ บ่แม่นเม็ดครับนี่หน่วยครับ <laughs> หน่วยชะพูครับหอมดีครับ เก็บเอาหลายๆจังหน่อยครับ ยอดงามๆเลยครับนี่ครับ ตอนนี้ก็จะได้มาเก็บใบยอครับ นี่ใบยอบ้านครับ โอ้ยอดอ่อนกำลังดีเลยครับนี่ครับ ยอดงามๆครับ งามๆอ้วๆเลยครับนี่ นี่มีหน่วยนะครับ แต่หน่วยบ่เอาครับนี่ เอาแต่ยอดบนครับ ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ตามแบบ วิถี ปลาวิถีสัญจรแบบพื้นบ้านพื้นบ้านผมครับ แซ่บนัวครับผม เฮ็ดกินตามเฮ็ดตามมี ตามผัก ข้างรั้วครับผม กินอยู่แบบง่ายๆครับ ตามความแซ่บของ ความชอบครับผม ตอนนี้มาหาเก็บใบโหระพาครับนี่ครับ เอาไปใส่ก็แกงปลาดุกครับ ปลาดุกใส่กะทิ นี่ ใบกำลังใหญ่ๆอ้วๆครับนี่ โหระพาพื้นบ้านพื้นบ้านครับ ช่อใหญ่ๆเลยครับนี่หอมดีมากครับ นะใส่ผัดเข้ากันนี่ ได้กินหอม กินเข้าไปแล้วนี่แซ่บนัวดีครับ รสชาติ โอชาเลยครับนี่ครับ ว้า งามก็งามครับนี่ครับ หอมก็หอมครับ ชวนอยู่ชวนกินครับผม ตอนนี้ก็เก็บผักเรียบร้อยครับ ตำพริกแกงเยอะหมดแล้วใช่ไหม
ยังเลย
ใส่หอมกระเทียมเพิ่มลงไปเลยตำแต่พริกเต็มเมื่อกี้นี่ นี่ครับ
หอมกระเทียมใส่
ได้กิน พอได้รสชาติหอมๆเนาะ
ใส่กระเทียมหอมหลายๆเลยพริกแกง
นี่ผักก็เก็บมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ใบโหระพาปิดท้าย
แกงใส่
โอ้ใบใหญ่งามครับนี่ ก็ใบยออ่อน
ใส่อีกจักหน่อยนึง กระเทียมน้อยโพด
ใส่เพิ่มแล้วที
กระเทียมน้อยโพด
พริกแกงได้รสจัดๆครับ นี่ก็ใบชะพูครับนี่ครับ สูตรเฮ็ดแนวอยู่แนวกินมื้อนี้ครับผม นะเตาถ่านร้อนพอดีละ ข้างหม้อ นี่ ใส่น้ำหัวกะทิกองลงไป ฮะ พอดี นะร้อยเดือดคักๆให้ น้ำหัวกะทิแตกมันก่อน จะได้ใส่เห็ดปรุงแล้วครับ เตาถ่านฮ้อนดีมากครับผม เตรียมเห็ด เตรียมอยู่เตรียมกินครับ คนเข้ากันจักหน่อย แต่มันยังบ่ขึ้นเลย ยังบ่แตกมันเท่าไรเลย เอาไว้นานๆจักหน่อยครับนี่ แตกมันเราจะได้แซ่บจะได้นัวซึมเข้ากับเนื้อปลาดุกครับ ใส่หัวกระชายใส่พริกแกงครับ เอาเผ็ดอีกจักหน่อย พริกแกงอ่ะ
คนให้มันเข้ากัน
เผ็ดเผ็ดจัดๆนี่ค่อยคือ
ไฟมันค่อยโพดนี่
พอดีแหละ นี่รสจัดๆเข้มๆนี่ใส่ลงไปอีกรสนี่พริกแกงนี่ ปลาดุกกับตัวใหญ่พอดีครับ
ไฟคอยอยู่ ไฟแล้ว
ใส่น้ำปลาเนาะปรุงรสพร้อมเลย
ไฟคอยโพดอยู่ว่ะ
เดี๋ยวทานใส่เพิ่ม ปรุงรสพอดีก่อน
ปลาร้า
น้ำเดือดพอดีครับนี่ครับ ใส่ก็พริกแกงลงไปแล้วครับนี่ก็หัวกระชาย ได้ใส่น้ำปลาร้าเนาะ
ปลาร้ายอดสักหน่อย
เดี๋ยวกินหอมน้ำปลาร้านี่ นะคนเข้ากันจักหน่อย
มันเดือดคนเอาปลาใส่
ทานกับ ไฟกับไม้คุเริ่มที่คุพอดีแล้วแหละ
มันบ่เดือดมันเอาปลาใส่
ตามด้วย ปลาดุกครับเนื้อปลาดุก เอาเดือดพอดีแล้ว ทีเดียวพร้อมกันเลย โอ้ได้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว
เข้ากันปลาหมกที่ให้มันเดือด
นะเดี๋ยวที่
ค่อยเอาน้ำกะทิใส่
ข้าวเกินไปครับ ปิดฝาหม้อไว้เดือดเร็วดีครับนี่ เอาเดือดพอดีครับนี่ครับ โอ้กำลังจะเริ่มแห้งเอาน้ำหางกะทิใส่ เพิ่มน้ำลงไปจักหน่อยครับ
รอก่อน
นี่ก่อนที่ใส่ผัก
เดือดก่อนว่าพัก
ยอดนี่ครับยอดใบชะพูกะ ยอดใบ ยอครับนี่ครับซอยใส่รวมกันแล้วครับนี่ เอาเตรียมปรุงรสครับใส่ผงนัว เอาใส่เร็วๆจะได้เดือดพร้อมกันพอดี นี่เพิ่มรสชาติความแซ่บความนัวนะครับนี่ครับ กับข้าวแบบพื้นบ้านพื้นบ้านครับ รอเดือดจักหน่อยกันนะค่อยใส่ผักลงไป จะได้ใส่ ยอดใบยอหั่นกะ ยอดใบชะพูหั่นครับนี่ครับ ใส่พร้อมกันเลยครับนี่ เดือดพอดีแล้วครับ
เอาเด้อ เอาให้ทุกคนด้วย
คนเข้ากัน ได้แซ่บนัวได้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วเนี่ย
ต้องใส่น้ำอีกดอกน้ำหลาย
หางกะทิเหลืออยู่เด้
หลายหรอก
ก็ดีบ่
มันด่วนใส่น้ำหลายโพด
เอานั่นแหละพอดีที่ได้สดลาด เขากินพร้อมไม่ได้สดกินพร้อมจ้ะ
มันบ่คือกะทิอันนั้นดอก
ของแซ่บต้องมีน้ำสดตัว เดือดพอดีแล้ว ใส่ใบโหระพาลงไป
เกลือใส่ดา เกลือใส่ไอ้ ตำพริก
ใส่กับพริกแกงนะ
อืม โอ้มันน่ะ
ใส่หมดแหละคนเข้ากันจะได้พร้อมอยู่พร้อมกินนะครับผม
อืม อืม มันใส่ดอกพอกินอยู่ดอก
ผัด แกงปลาดุกครับ ใส่กะทิ
อ้าวที่นี่พอละ
กะ ใบชะพูกะ ยอด ใบยอบ้านครับผม
อ๋อพอละเด้อ
แซ่บนัวแซ่บนัวครับ
ผมก็กิน
มาตอนนี้ จะได้จัดกินหนาเตาเลยครับ นี่ หัวเลยครับนี่หัวปลาดุกครับ โอ้ย ใบหัวพาครับนี่น้ำหลายๆครับได้มาสดครับ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟครับ นี่ เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ตามแบบวิถีง่ายๆตามแบบพื้นบ้าน ของป่าวิถีสัญจรครับผม มา ที่แสบนัวขนาดไหนครับ ตักลาดเลยครับ นี่ตรงนี้ผักเคียงน้ำครับนี่ ใบโหระพากะ มะเขือเปราะครับ กลิ่นหอมมากครับผม หอมชวนอยู่ชวนกินครับ โอ้โห จับแรงไปหน่อยครับผม นี่ต้องเรียบเรียงให้ง่ายครับอาหารจานด่วนครับต้องเร่งด่วนครับการกินครับ นะเอาตามแซ่บนัวเลยครับผม ใบโหระพาครับ จัดจานจัดจานครับ นี่ตอนปลาดุกครับนี่ แต่ก็สุกพอดีครับ มะเขือเปราะครับ นี่ ต้องเพิ่มรสชาติ น้ำแกงครับ ราดให้เต็มๆครับ นี่ขาดไปเลยครับใบโหระพาเข้ากันดีมากครับผม หัวปลาดุกครับนี่ ตอนใหญ่ๆครับ จำครับผม เยี่ยมครับ แซ่บ สุดยอด กับข้าวมื้อนี้ครับผม กินอยู่แบบวิถีพื้นบ้านกินแบบง่ายๆแซ่บนัวแบบบ้านๆครับ ขอบคุณครับผมที่รับชมครับ